ถ้าไม่โกหกนะฮะก็
ก็ต่อยไงครับ ก็ต่อยไม่โกหก
ถ้าไม่โกหกโกโตยแทน
ใช่
ก็โตยว่าโกโตยไม่โกหกมามี
จริงไหมคะ จริง โอเค
ไม่เบาจังอะ
อ่ะงั้นถามคนต่อไปจินวุคครับ
เฮ้ย
ถ้าเราไม่โกหกเราจะโกอะไรได้บ้าง
เอาละ ถ้าเราไม่โกหก
เออ
ผม โกริลล่าครับ
จินวุคคิดนานไหมอันนี้
เอาจริง คิดนานมากว่าจะเล่นดีไหม
ดีนะ ขออีกทีหนึ่งถ้าเราไม่โกหกเราจะโก
โกริลล่า
ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้ รอฟังคนต่อไปดีกว่า ไทยครับ
ครับ
ถ้าเราไม่โกหกเราจะโกอะไรได้บ้าง
ถ้าไม่โกหกผม
โกเว
ฮะเดี๋ยวถ้าไม่โกหกผมโกโกวา มาแล้วลุงจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ วาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่พี่ซื้อนี่ดาครับผมโกโกวาครับ
ก็ได้นะไม่โกหกเพราะโกโกวาก็ถือว่าดีถือว่าดี
Yeah.
อยากฟัง เอ๊ะทำไมเป็นภูทชัยวนกลับมาขุนพลแล้วกันขุนพล
ครับ
ครับ ถ้าไม่โกหกเราโกอะไรดี
ก็ถ้าผมไม่โกหกผมขอ go into your heart ได้ไหมครับ
วันนี้พ่อสุดแล้ว
ผมช่วงนี้ข้างรักครับก็เลยแบบอยากแบบ go into your heart อะไรอย่างเงี้ย
ออกแนวหวาน
แนวหวานไปอยู่ในใจเธอได้ไหมครับ โอ้ย
ได้ไหมเธอ
ได้ไหมเธอ
ได้ไหมนะ
ได้
Go อะไรนะ go into your heart หรอ
Go into your heart
ระหว่าง go into your heart กับ go go วาเลือกอะไรคะ
โกโกวา
เสียงมีแตก
โอเค
ได้ยินโกริลล่า
ระหว่างโกริลล่ากับโกโตยเลือกอะไรคะ
โกโตย
ก็มีเสียงแตกนิดนึง คนต่อไปครับน้องฮาร์ดครับ ไม่โกหกหนูจะโกอะไร
ไม่โกหกผมโกคู
เฮ้ย
กาเมกาเมอาโทษครับเพื่อนผมดูการ์ตูนเยอะ
ผมว่าคุณมากกว่าเยอะ
อธิบายหน่อย
โกคูเนี่ยเป็นตัวการ์ตูน
ตัวการ์ตูนเฉย
ตัวการ์ตูนในเรื่องดราก้อนบอลใช่ครับเป็นการ์ตูน
ภาคไหนภาคไหน
ภาค
ไปสลึกเลยเราอะ
ไฟฟ้า
ฟ้า
มาไงเนี่ย
ตอบไปก่อนเผื่อหา
พลังงานสะอาดไงล่าสุดเลยเนาะภาคไฟฟ้า
ใช่
ยังไงต่อ
หมายถึงอะไรนะครับ
หมายถึงว่าให้อธิบายว่าทำไมหนูเลือกเป็นตัวนี้
เพราะว่าเอาจริงๆ ผมไม่เคยดูดราก้อนบอลนะ แต่มันคำถามคือโกอะไรไงมันก็มีโกคู ผมก็เลยอยากเป็นโกคู
โกคุงมันทำท่ายังไง
จินไป
ขาไม่ขาไม่อ่ะ ตลกเสียงดังจริงคนนี้
ตัวรับจบ
คอไม่เคยเจ็บ
โกเจ็ดอ่ะ
ชอบจังเลยอ่ะ แบบให้เพื่อนทำอะไรก็ทำหมด
ถ้าไม่มีเขานี่มุกเมื่อกี้ผม แห้งกิ๊บอะ
โกคุงมันตัดผมเองไหม
โก
ไม่ค่อยเนาะ
โกคูไม่รู้แต่ผมอะตัด
ตัดผมวะ
เออเอา
ใจ
เอา
เขาส่งมา
ครับ
ตัดไปที่เอดีกว่าเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
นี่ทางนี้ฟังไม่ทันขออีกทีได้ไหมฟังไม่ทันฟังไม่ทันจริงๆ เสียงมันก้อง
บอกว่าโกคูเนี่ยตัดผมไหมไม่รู้แต่ผมตัด
ตัดผม
ตัดใจครับ
ตบกันปกติ
ตัดใจจากอะไรจากใคร
ตัดใจจากโกคูไม่ได้เลย
ก็มาแล้วลุงจ๋า
ที่โกวา
ที่หนูอยากได้ไหม
นี่
อะไร
มาเอเอครับ ถ้าไม่ตัดเอ้ยไม่ใช่ ถ้าไม่โกหกเราจะโกอะไร
ครับผมก็ของเออาจจะต้องมี acting นิดหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
มาเลยมาเลยลูกเต็มที่
พี่จินเตรียมไว้
อะไรนะ
พี่จิน
เฮ้ยคุณชื่อพี่จินเหรอ
น้องเรียกไงเหรอ
โอ้ยโกโกวาหยุดก่อน
เฮ้ยคุณ top form เลยนะจินเนี่ย
มา
โอ้ย ごめんなさいごめんなさい
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
คนนี้เขาจ้าง100 ให้ล้านจริงๆนะ
เล่นใหญ่
ช่วยน้องไงแสดงเด็กนิเทศนะ
ก็คือถ้าไม่โกหกหนูจะโก
ごめんなさいครับ
ごめんなさいแปลว่า ขอโทษอ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้
โกเวครับทุกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวโกอะไรกันครับ คุณ go back เลยครับ go back
เฮ้ย ผมไม่กลับ
อย่าเพิ่ง go back ขึ้นมาก่อน
มา
เอออันไหนๆหกคนที่เหลือยังไม่ได้ตอบ เราเริ่มถามพี่อรันก่อนละกัน พี่อรัน ถ้าไม่โกหกเราโกอะไรได้บ้าง
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ครับผม
ก่อนที่จะถามพี่รันเนี่ย
ฮะ
ขอให้เพื่อนลงเปลี่ยนไมค์กันดีกว่า
คือรีบไล่เลยเหรอ
โกอะไรโกอะไร
อะไรก็กูว่าที่หนูอยากได้อะไรเนี่ย
ย้ำเลยเดี๋ยว
ไปเปลี่ยนไมค์ก่อน
ได้
โกดาวคุณ
โอเคส่งน้อง
โกเชนโกเชน
หกคนลงไปพักก่อนนะคะ
มาแล้วลูก
จอชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
รีมิกเหรอพี่อรันโกอะไรดีครับ ถ้าไม่โกหก
มีเพื่อนมาโกคงโกคูเยอะแล้ว ผมขอมาสาระบ้างแล้วกัน
มา
เพราะว่าครั้งที่แล้วว่าอ่อนก้อนของผมมันใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผม
ครับ
go inter ครับ
เฮ้ย
go inter ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมสาระที่คุณว่ากับการ go inter
ผมอยากพา BUS ไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ว่าคุณเหมาะกับการตอบแบบนี้
โก handsome เลย
ขอบคุณครับผม
ไปหล่อ
กูดครับ
หล่อ
จะดีแล้ว
ก็ไม่แน่วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นบัสขึ้นไปแสดงบนแบบ บนกาแล็กซี่ก็ได้
อุ้ย
ก็ไม่รู้
Go now ไปตอนนี้เลยจะไปเลย
Go home
เอออ่ะคนต่อไปครับ เป็นน้องพีมแล้วกัน
อ๋อ ของผมเป็น โกปีแล้วกัน เฮ้ย แต่มานึงอย่าเพิ่งคิด โกปีร้านขาวชา เฮ้ย รู้จักกันไหมอะ
โกปีอะไรนะ
เอาไม่รู้จักเหรอ โกปีร้านขาวชามันเป็นคือแบบซาลาเปาก็อร่อยพ่อค้าก็หล่อ standee พ่อค้าก็หล่อครับ คือแบบว่าอยากให้ทุกคนลองไปกินนะครับ ใครที่ไปตังก็ไปกินได้นะครับ ผมไส้ดำอร่อยมาก ผมชอบกินไส้ดำมาก
ผม
อยากให้ไปนะครับ
พื้นที่โฆษณาขึ้นตรงนี้เลย
พื้นที่โฆษณาขึ้นตรงนี้เลยซาลาเปาอร่อยจริงพ่อค้าอร่อยด้วย
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่พ่อค้าหล่อด้วย
วิญญาณนักขาย
ใช่ เมื่อก่อนจีบซาลาเปาเดี๋ยวนี้แวะมาจีบทุกคนบนเวทีแล้ว
โอ้
กู handsome
แล้วหมามีจะอยู่ยังไงลูก เพื่อนๆเคยจะกินยังคะ
เคยแล้วครับ
อร่อยไหม
อร่อย
ไง
มาก
โอ้เบอร์ทำไม
โอ้โหผมกินไปนี่ผมบอกเลยผมลองโอ้โห
อร่อยมาก ร้อน
พอใจเธอแล้วใช่ไหมล่ะ
เออดีดีดี
ได้อยู่ไป
อ่ะมาคริสครับ ถ้าไม่โกหกหนูจะโกอะไรครับ
ถ้าไม่โกหกใช่ไหมครับ
ครับ
โกลเด้นครับ มีใครสนใจรับไปเลี้ยงไหม
ล็อกไหม
เป็นหมาเด็กไงเราอะ
แต่โกลเด้นมันต้องขี้เล่นมากๆเลยนะ
ไอ้โกลเด้นทำไงพี่มาร์ค
เออ ไหนโกลเด้นลองเล่นกับเพื่อนข้างๆหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าพี่มาบอกว่าโกลเด้นนี่ขี้เล่นแต่พี่มากันเล่น
พี่ กลับไปกินโกปีก่อนแป๊บนึง
พูดเล่นยังไม่ได้บอกว่าเล่นอะไร เล่นมุกไง
เออเล่นมุก จังทีครับ ถ้าไม่โกหกโกอะไรได้บ้าง
Goalkeeper ฮะ
นายประตูเลยใช่ไหม
มาไหนทดสอบเลย
ขอกองนะพี่ เพราะว่าช่วยกรีดด้วยนะขอร้อง
เออ เฮ้ยรับได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เล่นทีมชาติเลยไหมอย่างเงี้ย
ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่แล้ว
คือทำไมต้อง goalkeeper อาจารย์อธิบายหน่อยเขากรีดให้เราแล้ว
Goalkeeper เนี่ยเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ เป็นเหมือนตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในทีมก็เหมือนกับผมที่สำคัญที่สุดในใจครับ
เฮ้ย
Go handsome
เฮ้ย ดีว่ะนาย
วันนี้จังเขา go new level นะครับผม
เฮ้ย
ไม่จังหวะ3จังหวะ4แล้ว
คือเกิดมา30กว่าปีเพิ่งรู้ว่า goalkeeper มันมีความหมายได้ลึกซึ้งขนาดนี้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
มันลึกได้หมดเลยพี่ ถ้าสมมติเราอยากไปแบบลึกซึ้งอะ จริงๆเอาหมายถึงว่ามันไปได้หมด ไม่ว่าจะ way นู้น way นี้ way นั่น way นู่น
โกโกวาลึกซึ้งยังไง
มาแล้วลูก
ชุดโกวา
โกคูแล้วซื้อให้โกคุง
โกคู
โกคูโกคูโกคู
โกคูลึกซึ้งเพราะว่ามันแปลงร่างไงคล้ายๆอะไรรู้ป่ะ
เขาเวลาเขาสู้เนี่ยเขาจะสู้เพื่อครอบครัวแบบว่าครอบครัวความผูกพันทั้งหลาย
ถูกต้องจากพูดถูก
จริงครับเป็นโกคูนี่ชื่อหมาผมไม่มีอะไร
เฮ้ย โก handsome
พี่เปอร์ครับ ถ้าไม่โกหกเราโกอะไรได้บ้าง
คนอื่นเขามันจงมาจีบเยอะแล้ว
เออ
Go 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 ระเบิดออกไป we will shine Let's break the limit now 1 2 3 4 5 6 7 8 9
จบเพลงเลยไหมล่ะ
คิดถึงกันไหม789ครับ
เออคิดถึงนะไม่ได้ฟังนาน
ครับ
เออจบเลยเหรอ
Go go go
ทำไมถึงเป็น go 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 อันนี้เปอร์
อ้าวทำไมล่ะ คุณว่าผมครับคุณว่าผมพูดทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรนะถามไงแบบขยายความ go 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 ไง
ก็ go ของผมนะครับ คือ go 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 ระเบิดออกไป we will shine คือเราต้อง break the limit ของเรา
ครับ
คือปกติคนเราอาจจะนับเลข 1 2 3 4 5 6 มันไม่ดุดัน
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 มันต้องแบบนี้ครับ
แล้วมันไม่ใช่ one two three four five six seven eight nine มันอะ hi มีด้วยป่ะ
nine
เออ
นายหาย
นาหายแปลว่าอะไร
มันแบบว่านายเนี่ยเพื่อนผมชื่อนายแล้วนายหายไปไหน ไปไหนแล้ว
เพื่อนชื่อนายแล้วอยู่ๆเพื่อนหายไปวันหนึ่งก็เลยนายหาย
ซึ่งอาจจะมีภาคต่อเป็นแบบตามหานายในเพลงต่อไป
ใช่ ถูกต้องเลยผมว่าต้อง go handsome หน่อยว่ะจังหวะนี้
อ่ะ คนสุดท้ายครับ next ครับ
ครับผม
ถ้าไม่โกหกโกอะไรดี
ให้ผิดหวังนะ
คาดหวังนะคนสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดเล่นแล้วแบบช่วยทำตามที่เขา
คุณบอกคุณนุช
ถ้าเกิดไม่พวกคุณด้วยไง
โอเค
ถ้าเกิดผมเล่นแล้วแบบช่วยขำกันด้วยนะครับผม
พร้อมพร้อม
มีที่ไหน
มาพร้อม
เตรียมของผมต่อไปครับผม go ahead ครับผม
เฮ้ยยังไงเน็ก
เฮ้ย
เน็ก go เลย
ไม่ได้ go ahead นั่น ahead you go
อ๋อไม่อันนี้ go funny
เฮ้ย
เฮ้ย
อธิบายหน่อยได้ไหม
ที่ go ahead เนี่ยมันคือแบบไปต่อใช่ไหมครับไปข้างหน้าต่อเพราะผมคิดว่าโชว์ของเราเนี่ยคลิปต่อไปมันต้อง run ต่อไปนะ go ahead ครับผม
ดีผมว่าดีมุกนี้
เรื่องราวเป็นอย่างนี้
ถูกต้อง
เอ๊ะ ตอนแรกเนี่ย ที่เราเตรียมกันคือจะให้อลันตอบคนแรก เน็กคนสุดท้าย ความเชื่อมโยงคืออะไรนะ
ก็นี่ไงครับ go ahead
Go ahead อ๋อก็คือหมาย
ก็คือจะไปต่อ
คือพี่รันบอก go inter เอ้ย go inter พี่รันบอกว่า go inter
เออ
พี่เน็กก็เลยบอก go ahead คือเราจะไป inter ahead หมายถึงว่าเราจะ ahead ไปเพื่อไปอินเตอร์
แล้วคอปเปอร์ก็เลยบอก go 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 go
โอ้ถูก
แล้วก็นายหาย
พอสมมติไปตรงนู้นปุ๊บแวะมากินโกปีก่อนแวะมากิน
หมาโกเด้น
เออแวะเดี๋ยวฟังมาสิแวะมากินโกปีปุ๊บเอ้าเจอหมาโกเด้นในร้านโกปีร้านเขาชา
เออ
เขาชาเปิดทีวีดู
เปิดทีวีดู
โอ้เห็น goalkeeper
Goalkeeper ด้วยเมื่อกี้
ให้มันได้อย่างนี้
แกะเชื่อมโยง
แล้วโกโกวา
โกโกวานี่คือมาแล้วลูกจ๋า ได้
โอ้ย เออดีดีแบบแต่ละคนก็มีคำตอบที่หลากหลาย บางคนก็แนวแบบขำๆเนาะบางคนก็แนวแบบจริงจัง เนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้พี่แนนว่าน้องๆทั้ง 6 คนน่าจะอยากลงไปเตรียมตัวกับเพื่อนที่เหลือแล้วเนาะเดี๋ยวส่งน้องๆลงไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผม go back นะครับ go back
ขอบคุณ
handsome
ครับ
ตามหาเพื่อนนาย
นาย